ท่านไม่พอพระทัยที่สาวิตรีทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพระองค์เลยทรงไปอาละวาดเอากับพระมารดา มหาราณีเลยหันมากริ้วหาว่าเป็นเพราะหนูถึงทำให้พระโอรสของเธอกล้าแข็งข้อ ก็ทำเฉยๆไป นวลเนื้อแก้วนึกไม่ออกว่าจะแนะนำให้นิลปัตทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ เครียดจังเลยอ่ะพี่นวล น้องสาวของเธอเดินไปนั่งบนเก้าอี้ยาวบุสักหลาดสีชมพูปักลวดลายดอกแมกโนเลียสีขาวเข้มที่ตั้งอยู่มุมห้อง นวลเนื้อแก้วเพิ่งสังเกตเห็นแจกันแก้วใสปักดอกแมกโนเลียช่อใหญ่วางอยู่บนโต๊ะเตี้ยๆตราบใดที่สาวิตรียังอยู่ที่บุรสุริยาหนูไม่มีวันจะมีความสุขไปได้เลยอะ สาวิตรีอยู่ที่บุรสุริยาด้วยเหรอ นวลเนื้อแก้วทำหน้าฉงน ค่ะมหาราณีให้สาวิตรีเข้ามาพักอยู่กับพระองค์ นิลปัตหน้ามุย เข้าข้างกันสุดฤทธิ์แต่ก็ว่าไม่ได้นะพี่นวลยายสาวิตรีเป็นลูกสาวของคุณขจิตนักธุรกิจเจ้าของเมืองเพชรใหญ่ที่สุดของมันตราปุระทุกวันนี้ราชวงศ์ยอบแยบเต็มทีต้องอาศัยพึ่งพาเรื่องการเงินจากครอบครัวของสาวิตรีเธอเลยได้ใจเพราะมีแต้มต่อรอง เฮ้ย เงินต่อเงินอำนาจต่ออำนาจ ยิ่งฟังปัญหาของน้องสาวนวลเนื้อแก้วยิ่งกลุ้มใจ อย่าสนใจสองคนนั่นเลยเจ้าชายชยทัศน์เลือกเธอก็โอเคแล้วเพราะมหาราณีไม่ได้แต่งด้วยสักหน่อย ว่าแต่เธอเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว นวลเนื้อแก้วพอรู้มาว่าพิธีแต่งงานของอินเดียมีพิธีการมากมายหลายขั้นตอน มิเห็นมีการเตรียมการอะไรเลยอะมหาราณีก็แค่ส่งนางกำนัลชื่อนลินีมาให้อยู่กับหนูพระองค์บอกว่านลินีจะได้คอยสอนมารยาทในราชสำนักให้หนูแต่หนูไม่ชอบหน้ายายนี่เลยอะรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่ายายนลินีเป็นสปายของมหาราณีมากกว่า ดี นวลเนื้อแก้วเอ่ยสั้นๆออกมาคำเดียว ดี นิลปัตเลิกคิ้ว ดียังไงคะหนูปวดหัวจะแย่อยู่แล้วอะไหนจะต้องเตรียมตัวแต่งงานไหนจะต้องคอยระวังตัวระวังคำพูด ดี หล่อนยังคงยืนยันคำเดิม ดวงตาของนวลเนื้อแก้วเปล่งประกายวาวหน่อยแน่ไม่รู้จักฉันซะแล้วปกติคนอย่างนวลเนื้อแก้วไม่เคยรังแกใครก่อนแต่เธอก็ไม่เสงี่ยมหงิมรอให้คนอื่นมารังแกแน่ๆในเมื่อมหาราณีทำแบบนี้ก็เท่ากับประกาศศึกกับหล่อนและน้องสาวนวลเนื้อแก้วยอมไม่ได้แน่นอน ฉันหมายถึงว่าแล้วเราจะได้เห็นดีกันอันดับแรกฉันจะจัดการกับนางกำนัลตัวแสบนั่นเสียก่อนเอาให้เข็ดไปเลยล่ะส่วนสาวิตรีก็คือรายต่อไปฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดแม่พวกนี้ให้พ้นไปจากเธอไม่เชื่อก็คอยดู แหมน่าเสียดาย นวลเนื้อแก้วนึกในใจ นางกำนันชื่อนลินีเหมือนนกรู้วันนี้ทั้งวันเจ้าหล่อนเงียบหายไม่มาปรากฏกายให้เห็นที่บุระจันทราอินลาเล่าว่ามหาราณีเรียกหานลินีตั้งแต่เช้าแล้วดีไซเนอร์สาวชาวไทยเดาเอาว่าพระมารดาของเจ้าชายชยทัศน์คงจะเรียกนางกำนันคนสนิทไปสั่งความอะไรเพิ่มเติมเป็นแน่ นวลเนื้อแก้วเพิ่งได้รู้สำนวนที่ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่องนั้นจริงแท้แน่นอนก็เมื่อตอนค่ำของวันนั้น ทั้งๆที่หล่อนกับน้องคุยกันอยู่ในห้องระโหฐานแถมยังพูดคุยกันด้วยภาษาไทยอีกต่างหากแต่ข่าวว่าหล่อนประกาศศึกกับสาวิตรีกลับแพร่สะพัดไปทั่วบุระจันทราอย่างรวดเร็ว ผมไม่สบายใจเลยอ่ะที่คุณพูดอะไรแบบนั้นออกไป เจ้าชายชยทัศน์ตรัสกับพี่สาวของคนรักตอนที่ทุกคนเดินไต่ขึ้นเนินมุ่งหน้าไปยังบุระสุริยาเพื่อรับประทานอาหารค่ำร่วมกันพระพักคมสันของเจ้าชายมีร่องรอยกังวล คะ นวลเนื้อแก้วทำตาโตหันไปสบตากับนิลปัต ฉันพูดอะไรออกไปคะ ก็ที่คุณขู่ว่าจะจัดการกับสาวิตรีน่ะสิ ตายจริง ดีไซเนอร์สาวสะดุ้ง ฉันแค่โมโหน่ะดูเหมือนใครต่อใครพากันรุมแกล้งนิลปัตฉันในฐานะพี่สาวก็ต้องปกป้องเป็นธรรมดาและที่พูดออกไปน่ะก็แค่พูดเล่นๆไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงจังสักหน่อย แต่คนที่ได้ยินน่ะก็เอาไปลือกันว่าพี่เจ้าสาวที่มาจากเมืองไทยประกาศศึกกับมหาราณีตั้งแต่ยังไม่ได้พบหน้ากัน สุรเสียงของเจ้าชายชยทัศน์ราบเรียบ งั้นฉันก็ขอโทษด้วยแล้วกัน นวลเนื้อแก้วยักไหล่ไม่ได้เห็นว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่อะไรสักนิด ผมไม่มีปัญหาอะไรหรอก เจ้าชายว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าเสด็จแม่จะคิดอย่างไรบ้างนะสิยังจะเสด็จพ่อกับเจ้าพี่กีริศแล้วก็คนอื่นๆอีก ก็ช่างเขาสิคะ นวลเนื้อแก้วพึมพำขณะที่นิลปัตมีสีหน้าท่าทางไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัด ฉันก็แค่พยายามจะปกป้องน้องสาวของตัวเองก็เท่านั้นน่ะ ปล่อยหน้าที่นั้นให้ผมดีกว่าคุณยังไม่รู้จักญาติๆของผมดีพอแต่ละคนเรื่องมากพอดูโดยเฉพาะเสด็จแม่ของผม เจ้าชายทรงถอนอัสสาสะปัสสาสะยาว คุณคอยช่วยนิลปัตเตรียมตัวเรื่องแต่งงานอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้ว นวลเนื้อแก้วไม่รู้ว่านั่นเป็นคำบอกเล่าหรือคำสั่งกันแน่ หล่อนไม่ได้รับปากว่าจะทำตามที่เจ้าชายตรัสแต่ก็ไม่ได้เถียงออกไปอย่างที่ใจคิดเพราะไม่อยากให้ใครเอาไปลือกันอีกว่าหล่อนกระด้างกระเดื่องไม่เชื่อฟังราชกุมารแห่งมันตราปุระ ระยะทางจากบุระจันทราไปบุระสุริยาดูเหมือนจะอยู่ใกล้ๆแต่พอเดินเข้าจริงแล้วกลับใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงโดยต้องขึ้นเนินไปอีกไกล นิลปัตเล่าว่าที่จริงแล้วมีถนนจากบุระจันทรามุ่งไปสู่บุระสุริยาหากส่วนมากแล้วทุกพระองค์ชอบดำเนินไปตามถนนปูด้วยหินสายเล็กๆลัดเลาะอ้อมวงกฏต้นไม้อันเป็นเส้นทางสายโบราณมากกว่า ดีที่เดือนนี้อากาศเย็นสบายติดจะหนาวเสียด้วยซ้ำท้องฟ้าแจ่มใส ดวงดาวสุกสกาวพริบพราวเต็มฟ้าสายลมเย็นหอบเอากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกแมกโนเลียที่ออกดอกขาวพราวเต็มต้นมาเป็นระยะนั่นช่วยให้การเดินเท้าจากบุระจันทราไปยังบุระสุริยาไม่น่าเบื่อจนเกินไปนัก ป้อมมันตราที่เป็นโรงแรมหรูระดับ5ดาวนั้นอยู่หลังเนินเขาตรงหน้ามองจากทางเดินตรงนี้ไม่สามารถแลเห็นได้ เจ้าชายชยทัศน์พาหล่อนเดินผ่านกำแพงต้นไม้สูงใหญ่ท่วมศีรษะ นิลปัตกระซิบบอกพี่สาวว่านั่นคือส่วนหนึ่งของเขาวงกตที่ราชมาตาสริตาใช้เวลากว่า 20 ปีสร้างขึ้นส่วนแห่งนี้อยู่ด้านหลังของบุระจันทรามองจากห้องนอนเห็นเพียงหมู่ไม้ที่ขึ้นจนแน่นทึบไม่สามารถเห็นทางเดินภายในสวน บุระสุริยาเป็นพระราชวังขนาดใหญ่สร้างด้วยหินสีชมพูอ่อนมีห้องหอป้อมปราการและเชิงเทินเหมือนอย่างปราสาทในเทพนิยายดูสวยงามหากทว่ายิ่งใหญ่เย็นชาในขณะที่บุระจันทรานั้นให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านมากกว่า นายมาสายไป10 นาที ร่างสูงใหญ่ที่ยืนรออยู่หน้าห้องเสวยพระกรยาหารรีบมองนาฬิกาในทันทีที่เจ้าชายชัยทัศน์เดินนำพวกหล่อนเข้าไป ผมไม่ได้อยู่ว่างๆนี่นะวันๆมีอะไรทำเยอะไปหมดอะ เจ้าชายองค์น้องมีท่าทางไม่พอพระทัยที่ถูกตำหนิ นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นลิ้น เจ้าชายกีริตตรัสเสียงเรียบในตาคล้ำคมทอดเลยมายังนวลเนื้อแก้วหญิงสาวจากเมืองไทยเงยหน้าขึ้นสบตาเจ้าชายองค์พี่แล้วต้องแลเลยไปทางอื่นด้วยสายตาที่จ้องตรงมานั้นคมปลาบ รีบเข้าไปได้แล้วเสด็จพ่อกับมหาราณีกำลังรออยู่ท่าทางอารมณ์ไม่ค่อยดีซะด้วย นวลเนื้อแก้วได้ยินเสียงดนตรีท่วงทำนองสนอหูแว่วมาจากภายในห้องเสียงจานแก้วกระทบกันสลับกับเสียงสวนเสเฮฮาดังแว่วมาให้ได้ยิน โคมระย้าขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่ตรงกลางทางเดินให้ความสว่างไสว บนสองข้างผนังทางเดินที่ทอดยาวจากประตูหน้าบุรสุริยามาสู่ห้องอาหารมีภาพเขียนสีน้ำมันของมหาราชาและมหาราณีองค์ก่อนๆแขวนอยู่เรียงราย นวลเนื้อแก้วตั้งใจว่าหากมีโอกาสเมื่อใดจะแอบถามอินลาว่าพระองค์ไหนคือราชมาตาสริตา ส่วนคุณน่ะ เจ้าชายหนุ่มร่างสูงหันมาทางนวลเนื้อแก้วดวงตาของพระองค์ที่มองมากับพริบพราวแข่งกับแสงดาวบนท้องฟ้าพระสุรเสียงที่ตรัสกับหญิงสาวลดให้เบาลงพอได้ยินกันเพียงสองคน เตรียมหาคำตอบให้ดีมหาราณีคงจะถามว่าเหตุใดคุณจึงเกลียดสาวิตรีตั้งแต่ยังไม่ทันจะได้เห็นหน้า เกลียด นวลเนื้อแก้วเลิกคิ้วเจ้าชายกีริตรู้ได้อย่างไร เขารู้กันไปทั่วทั้งวังแล้วว่าเธอลั่นวาจาว่าจะจัดการนลินีและสาวิตรี ตรัสตอบเสียงเรียบ ฉันพูดเล่นค่ะ นวลเนื้อแก้วถอนใจยาวตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาดุจเดียวกัน ไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อยอะ จะพูดเล่นพูดจริงตอนนี้ทั้งบุระจันทราและบุระสุริยารู้กันทั่วหมดแล้วว่าพี่สาวของว่าที่พระสุนิสาของมหาราณีร้ายกาจเอาเรื่อง ให้ตายเถอะ นวลเนื้อแก้วเม้มริมฝีปากแน่นหล่อนไม่ชอบดวงตาคล้ำคมของเจ้าชายหนุ่มองค์พี่เลยสักนิด ข่าวลือที่เนี่ยแพร่สะพัดไปไวจังเลยนะคะ นวลเนื้อแก้วประชดเลิกคิดเรื่องจะขอโทษที่เข้าใจผิดคิดว่าพระองค์เป็นคนขับรถไปเลย ข่าวลือคืออาหารปากอันโอชะของผู้คนอย่านึกว่าอยากพูดอะไรก็พูดได้เพราะไม่มีใครรู้เห็น เจ้าชายกีริตตรัสคิ้วดกดำขมวดมุ่น ทีหลังถ้าไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้อีกเวลาจะพูดอะไรออกมาจงใช้สติคิดไตร่ตรองให้ดีซะก่อน นี่คุณ นวลเนื้อแก้วหันขวับไปทางชายหนุ่มลืมไปเลยว่าคู่สนทนาของหล่อนเป็นถึงเจ้าชาย หาว่าฉันพูดมากปากไม่มีหูรูดงั้นเหรอ ผมไม่ได้ว่าแบบนั้นสักหน่อยคุณพูดเองนะ ยามที่ทรงพระสวนดวงหน้าคมสันของเจ้าชายกีริตดูอ่อนเยาว์ราวกับเด็กหนุ่มไรหนวดเขียวครึ้มเหนือริมฝีปากบางเฉียบทำให้รูปหน้าของเขาดูหล่อเหลาเอาการ บ้าที่สุด นวลเนื้อแก้วกระทืบเท้าเบาๆด้วยความขัดใจขณะที่นิลปัตและเจ้าชายชยทัศน์มองดูคนทั้งสองสนทนากันด้วยสายตาที่แสดงถึงความสนใจ เอาเถอะนะ เจ้าชายกีริตพยักพระพักให้หญิงสาวก่อนจะเปิดประตูบานหนาหนักแล้วเดินนำหน้าทุกคนเข้าไปในห้องเสวยพระกระยาหาร ผมเตือนด้วยความหวังดีก็เท่านั้น